โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่หน้าตาดีกันทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม CarXDriftRacing2 นะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรดีเนี่ย <laughs> ผมก็เลยคิดว่าเราจะมาลงแรง ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคนที่ขอการตั้งค่ากราฟิกมาว่าปรับภาพยังไงให้ลื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอก ในวิดีโอนี้เลยนะฮะ ต่ออื่นเข้าไปที่ตั้งค่าครับผมแล้วก็กดที่กราฟิกนะฮะ จากนั้นครับผม ให้ปรับ ความละเอียด ไม่ใช่ความละเอียดเลย คุณภาพกราฟิกลงให้สุดนะครับผม และความละเอียดปรับสักครึ่งหนึ่งแล้วมันแล้วแต่ความแรงโทรศัพท์นะถ้าโทรศัพท์ ราคาหมื่นขึ้นมาหน่อยก็ปรับ คุณภาพกราฟิกลงสุดแล้วก็เปิดความละเอียดสูงสุดมันจะ มีประโยชน์มากนะครับผมมันจะภาพมันจะคมอ่ะภาพมันจะไม่แตกอ่ะมันจะเห็นรถที่ชัดเจนแต่ มันไม่เกี่ยวกับไอ้คุณภาพกราฟิกนะผมครับ คุณภาพกราฟิกก็คือภาพที่มันจะ แสดงผลออกมามีเงา มีแสง มีอะไรนะครับผมซึ่งถ้าเราปรับต่ำมันจะไม่กินสเปคครับผมแต่ความละเอียดอ่ะ มันไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่ครับผมปรับสูงสุดไปเลยครับผม ถ้าโทรศัพท์แบบ นี้ขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็ด้านล่าง ความหนาของควันนะครับผม ถ้าไม่เน้นแบบ ความสวยงามก็ปรับต่ำหรือว่าปิดไปเลยครับผม ถ้าแบบเน้นแบบควันแบบควันดำควันขาวควันแบบมีสีสันสีเขียวสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดเลยครับผม ไอ้พวกเบอร์การเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยครับผมปิดไปเลยครับผมไม่จำเป็นครับผม แล้วก็ FPS นะครับผมด้านล่าง2อันด้านล่างสุดท้ายผมให้ปรับเป็น60นะครับผม เพื่อเราจะได้ เวลาเราเล่นเราจะได้ control รถได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเค ก็มีแค่นี้แหละครับผมให้ปรับเป็น60นะฮะ โอเคนะผม งั้นผมจะไปลงแหลกนะครับผมอันนี้ผมปรับภาพแบบ ต่ำๆลงมาหน่อยนะ ไม่ใช่ความละเอียดนะหมายถึงภาพสวยอะ่ะ ผมจะขอปรับไว้เหมือนเดิมดีกว่าครับผม ตอนนี้ แรงผมถ้วยอยู่ที่ 1,002 ถ้วยนะครับผมก็ ถ้าผมขึ้นไปที่ดิวิชั่นที่1นะครับผมก็คือ อันไหนวะ ต้องได้ 1,300 แต้ม ผมจะได้รถฮันเตอร์คันนี้ครับผมด้านขวาเห็นไหมครับ รถฟรี ไอ้รถคันนี้ถ้าใช้ตังซื้อนะไอ้ตัง ตัว S สีเหลืองๆอ่ะ มันอยู่ที่ประมาณราคา300กว่าเหรียญเลยนะ ถือว่าแพงมากนะครับผม ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ เอารถไอ้มิตซูบิชิอะไรของผมจำชื่อไม่ได้ ผมจะมาลงแรงครับผมก็ การ set up หรือว่าอะไรเฮ้ยเดี๋ยว ผมไม่ได้สังเกตนะว่ายางมันเขาเปลี่ยนลายเป็นสีขาวแล้วฮะขอบสีขาว ปกติยางตัวนี้มันจะเป็นขอบ สีแดงนะฮะ มันเพิ่งอัปเดตไปวันนี้สดๆร้อนๆเลยครับผม ก็โอเคครับผมเราไปลงแรงกันเลยครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเคครับผมไปกันเลย โอเค ได้ 5,000 แต้ม คู่แข่งเราไปได้ไปแค่ 2,000 นะครับ <laughs> ออกตัวมาก็นึกว่าจะ โดน กินขาดซะแล้วโอเค ตาแรกเราก็ชนะไปอย่างง่ายดายครับผม ไปต่อกันตาที่2นะครับผม ผมมีถังน้ำมันอยู่8ถังนะแต่ผมจะเล่นให้หมดเลยครับผม มาดูกันว่าผมจะ ดีกว่าตาเมื่อกี้ครับผม มีกระตุกนิดหน่อยขออภัยด้วยนะครับผม โอ้ตาที่2ก็ชนะไป 5,340 ต่อ 3,213 แต้มครับผม ห่างกันเกือบครึ่งนะฮะ สองไม่คิดผมก็ไม่คิดว่าผมจะชนะนะ <laughs> ผมก็ดีไปตามภาษาผมโอเคเราไปต่อกันที่ตาที่3มาเลยครับผม ตอนนี้เรามีทั้งหมดถ้วยทั้งหมดเท่าไหร่วะเมื่อกี้มองไม่ทัน โอ้โหตอนนี้เจอมัสแตงนะ ดูดิมัสแตงจะโหดแค่ไหน ผมก็ไม่ได้ว่าตัวเองโหดนะ โอ้ควันมองไม่เห็นทาง รถพี่จะควันเยอะไปไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหพี่เขาดีเก่งด้วย ดีแบบมีเฉียดกำแพงนิดนึง เหมือนว่าตานี้ผมจะทำได้ดีกว่าตาเมื่อกี้อยู่ ผมไม่ใช้ใจโลขับรถไม่ค่อยเป็นผมก็เลยใช้อันนี้เอาดีกว่า โอ้ 6,000 ไหม โอ้โห ผมเห็นแวบๆ 6,000 นะเมื่อกี้โอ้โห ไอ้ 6,000 นะผม ตอนนี้เราได้มา 1,023 ถ้วยจาก 1,500 ถ้วยก็ขึ้นมาเยอะพอสมควร แต่กว่าจะถึง300 ถ้วย <laughs> บอกเลยว่าเหนื่อยครับผม ตอนนี้เราไปต่อกันเลยครับผมตาที่4 ว้าว โอ้โหเห็นรถโหดหน่อยนี่ ผมนี่ยอมเลยครับผม <laughs> โอ้ตาที่4อยู่แพ้ไปอย่างน่าเสียดายไปต่อกันตาที่5เลยครับผม ไม่เป็นไรครับผมแพ้แค่ตาเดียวเสียไป5แต้มหรือเปล่าโอ้โหเจอเชฟครับผม คาเมโลว้าว จัดเต็มสีเหลืองเหมือนกันด้วย โย่ ทำไมรถรอบรถผมขึ้นเร็วจังวะทุกคน ผมต้องเหมือนผมต้องดิฟเกียร์5แบบอย่างเร็วเลยนะ โอเคตอนนี้ก็ ถือว่ามาดีอยู่ เอา <laughs> ผมตอนเข้าเส้นชัย ตาย โอเค ตาที่5ตาที่5หรือเปล่าวะ ตาที่5เราก็ชนะไปด้วยสกอร์ 5,804 แต้ม ต่อ 4,660 แต้มครับผม โอเคเราไปต่อกันตาต่อไปเลยผมมีถังน้ำมันอยู่8ถังนะ ผมต้องเล่นให้มันหมด โอเคโอ้โหแต้มเราบวกมาเยอะเลย โอ้โหตอนนี้เจอเชฟอีกแล้วครับผม ว้าว นี่คนที่แต่งสวยนะเนี่ย เอาเลยโค้ง <laughs> เริ่มต้นมาครับว่าเลยโค้งแล้ว ผมไม่รู้เป็นอะไรชอบปล่อยคันเร่งเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นนะ ดึงเบรกมือเอาก็ได้ โอ้ว่าแล้ว โอ้โหเสียดิฟเลย จบเลยตอนนี้ โอ้โห เนี่ยผมพลาดง่ายๆอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นอะไร เวลาเล่นกับคนอื่นชอบไปมองรถคนอื่น ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ไปต่อเลยเอา โอ้โหหายไป3แต้มมั้ง <laughs> จะบอกนะว่าชนะเฉย <laughs> โอ้ชนะเฉยมาอย่างชิวเฉียดโอ้โอ้เปลี่ยนยางก่อนจังหวะนี้ ไม่เปลี่ยนไม่ได้ฮะ ก็โอเคครับผม ก็เราไปต่อกัน แมตช์ต่อไปกันเลยผมไม่รู้ว่าแมตช์ที่เท่าไหร่ว่าจำไม่ได้ <laughs> โอ้หน้ามืดลืมเปิดไฟเมื่อกี้ไฟดับ ขออภัยด้วยครับผม โอ้ย เกือบแพ้ ได้วินาทีสุดท้ายก่อนจะเข้าโค้งบวกแต้มมาประมาณ 200-300 แต้มมั้งเมื่อกี้โอ้โหเฉียดเฉียดไปจริงๆครับท่านผู้ชม โอเคตอนนี้ผมขอกลับอนุญาตกลับไปยังลีกโอโฆษณา ดูสิ แต้มเราขึ้นไปกี่แต้มแล้วถังน้ำมันผมก็หมดพอดีนะครับผมท่านผู้ชมครับ โอ้โหตอนนี้เราบวกมา 1,038 แต้ม เราต้องเอารถให้ได้ครับผม รถฟรีนะ ผมว่าไม่ทิ้งง่ายดอก โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ การลงแรงของผมนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมถูกใจหรือว่าชอบวิดีโอนี้ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแบบมีกำลังใจทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับผม ก็ อยากดูผมเล่นอีกอยากให้ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปมาได้ครับผมผมจะ พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมก็ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ